วันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นิมนต์พระใส่บาตรยามเช้า เติมบุญกันครับ Morning ครับ เช้าวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยามเช้าย่านงามวงวานครับ สวัสดีครับลุง มานิมนต์พระใส่บาตรกัน ครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ เตรียมของไว้ห้าชุดนะครับ เดี๋ยวนิมนต์พระใส่บาตรยามเช้ากันนะครับ สาธุครับ ใส่บาตรเสร็จแล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้าเพื่อสิริมงคลที่ดีกันนะครับ นิมนต์ครับ
ย่อยไปเลย
นิมนต์ครับ นิมนต์ครับ ครับ
ชยสิทธิธานังลาภังโสติภะกยังสุขังพลังสิริอายุชวันโน จะโภคังวุฒิจยสวะอาสัตวสาจะอายุ จะชีวสิทธิภะวันตุเต
ครับ อนุโมทนาบุญลุงครับ อนุโมทนาบุญพี่อ้อยครับ วันนี้ผมไปสองงานเป็นงานเกษียณ นิมนต์ครับ สาธุ ครับ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
ดูครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับลุงครับ นิมนต์ครับ ครับ ครับปึ๊บ เป็นนักเรียนครับ
อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทา
ครับ ครับเจอกันวันอังคารเลยครับท่าน อนุโมทนาบุญครับ นิมนต์ครับ นิมนต์ครับท่าน ท่านครับ ครับ ครับ นะครับ นิมนต์ครับท่าน ครับ
เอาละพรนะ สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริส นิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ครับ อนุโมทนาบุญครับลุงครับ ช่วงนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วนะรถน่าจะเขาเปลี่ยนแบตมาติดดีไม่ต้องเข็นตุ๊กๆไงเมื่อก่อนลุ้น วันอาทิตย์ไม่ได้แข่งไปปั่นสมุทรสงครามไอ้สมุทรอ่าน่าจะแถวแถว
มหาชัย
อ่าคุณสมุทรจีนป่ะน่านั่นสมุทรสาครป่ะมหาชัยสมุทรสาคร ไม่รู้สมุทรสักที่แหละครับ เออเออสมุทรสาครมาเออเออสมุทรสาครมั้ง นั่นแหละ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 เดี๋ยวขอไปดูที ส่งพระก่อน อ่าเจอทีวันอังคารนะครับ ไปกรวดน้ำกัน อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยตโยขอส่วนบุญที่ข้าเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวข้าเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้สาธุสาธุสาธุวันศุกร์นั้นคู่กับสีฟ้า สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รักเธอประเทศไทยครับ เตรียมตัวไปทำงานเหมือนเคย <laughs> วันนี้รถจอดกันแน่นเลยนะครับเดี๋ยวไปหามุมปั่นที่อื่นแล้วกันศาลเจ้าไหม <laughs> สวัสดีครับเช้าวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับฝนน่าจะทิ้งช่วงแล้วเนาะเมื่อคืนก็เลยอ้าวๆไม่ค่อยเย็นเช้านี้ก็อากาศอบอ้าวไม่ค่อยเย็นสบายนะครับเหมือนเคยนะครับโอเคครับก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรทำครับ ก็ใส่บาตรนิมนต์พระใส่บาตรยามเช้าทำจิตใจให้แจ่มใสเข้าไว้นะครับหากใครไม่สามารถทำได้อย่างผมก็ ร่วมรับพรพระยามเช้ากันแล้วกันนะครับอนุโมทนาบุญสาธุกันได้เอาที่สบายใจเลยนะครับผมก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวปั่นจักรยานไปทำงานเหมือนเคยนะครับวันนี้ มีงานเกษียณพี่ๆสองงานด้วยกลางวันสำหรับสายงานเทคโนโลยีดิจิทัลช่วงเย็นสายงานวิศวกรรมนะฮะ คิดถึงพี่ๆทุกคนรักทุกคนนะครับยังไงเราก็เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกันแล้วแก้ไม่หายนะครับ confirm ครับโอเคครับปั่นจักรยานไปทำงานแล้วกันนะครับมีความสุขทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ ก่อนไปก็เหมือนเคยครับ ความปลอดภัยมาก่อนวันศุกร์นั้นคู่กับสีฟ้านะใส่หมวกสีฟ้านะครับ ไม่หลุดนะค้างไม่หลุด เช็คความพร้อม แล้วก็ let's go เอ๋ย สวัสดีลูกมา เองไป ไปเปล่าลูกไปเปล่าไปบ้านกับป้ามาลูก ฮะอุ้ย
พี่เขาบอกจะมาดองขุมทรัพย์ต้องซื้อสร้อยทอง
โอ้โห นะยุคนี้ต้อง จะมาดองผู้ชายจะมาขอผู้ชายต้องมีสร้อยทองเส้นใหญ่ๆเลยนะอืมอ่ะลูกไปเข้าบ้านลูกรถมาแล้วลูกไปสวัสดีครับพี่ ยังอยู่ผมใช่ไหมปั่นให้โลกจำเอ้าไปเปล่าเที่ยวเปล่า นั่นเห่าเรียกแล้ว ส่งรถเมล์ไปแล้ว ข้ามถนนเรียบร้อยแล้วไปต่อ แสงสวยเนอะ ทางซ้ายคลอง ชอบจังเลยเนี่ยมองชัดไหมครับมีเป็นริ้วๆๆๆเลย <laughs> เสาหลักเขตอ้างอิงกรุงเทพมหานครนะฮะของนนทบุรีนะครับ นี่นะครับ ประชาชื่นมุ่งหน้าไป แจ้งมรณะเอ้ยแจ้งวัฒนะครับ ติดยาวๆเลยนะครับ เชื่อผมไหม ผมแซงเรียบเลยน่ะนะอย่าว่าคุยนี่เห็นไหมพอรถมันจอดอะนะฮะทางเราก็ขึ้นฟุตบาทแซงโลดเลยจักรยานขึ้นฟุตบาทได้นะ แต่มอเตอร์ไซค์ห้ามมอเตอร์ไซค์โดนจับนะครับเพราะฟุตบาทก็ไม่มีคนเดินครับมันแคบมากมอเตอร์ไซค์ไม่วิ่งหรอกผมวิ่งได้สบาย ปั่นให้โลกจำยังอยู่กับผมใช่ไหมครับ รถติดเป็นเรื่องธรรมชาติใช่ไหมครับ เปลี่ยนชีวิตมาใช้จักรยานครับเร็วและแรงแซงทั้งซอยและถนนนะครับเพราะรถมันติดครับเลยแซงครับนะครับดูดิ คุยยังไงรถก็ยังไม่ขยับครับ ให้ตายเถอะ ไม่ขยับครับนิ่งสนิท อุบัติเหตุแน่นอนครับ ไปปลอด ปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยนู่นก็มีเห็นไหมอุบัติเหตุนู่นก็มีแวบแวบแวบไกลๆก็มีเยอะนะครับวันนี้อุบัติเหตุแน่นอนชัวร์นะครับนี่เลี้ยวไปแล้ว ในซอยสามัคคีแน่นอนเลยนะครับหรือว่าวนไปแจ้งวัฒนะหว่ามันติดอย่างนี้เลยนะครับมีแต่เลี้ยวเข้าปลาได้นะครับ ใช้รถใช้ทางให้ทางจักรยานบ้างนะครับอุบัติเหตุแน่นอนชัวร์ตรงนั้นก็มีกระพริบอีกเลี้ยวไปสามทีถ้าขอให้ปลอดภัย การประปานครหลวงครับเรามีทอดกฐินพระป่าสามัคคีที่สำแลสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ อุบัติเหตุแรงๆแน่นอนนะครับวิ่งกันว่อนเลยนะครับขอให้ปลอดภัยปลอดภัยนะครับแล้วผมล่ะ <laughs> ปั่นธรรมดาโลกไม่จำ เที่ยวไหนกันเนี่ยวันนี้ <laughs> ข้างนอก แจ้งนะน่าจะติดเขาคงใช้ทางลัดสามัคคีไปออกข้างแมคโครตรงแจ้งวัฒนะนะฮะ ให้ปลอดภัยปลอดภัย เสียงรถวอวิ่งให้วุ่นเลยวันนี้ สวัสดีคนสวยหนูนคนสวยอยู่ตรงนู้นครับ หนักมากใช่ ดีนะครับหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นเน้นกลางคืนใช่ไหมครับ สวัสดีคนสวยถึงที่ทำงานแล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงการประปานครหลวงนะครับประปาคุณภาพเพื่อชีวิตที่ดีนะครับปั่นให้โลกจำนะฮะคนสวยอยู่ข้างหลังครับเนี่ย ลงเวลาทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นคนสวยแล้วสดชื่นสดชื่นจริงๆนะครับนะฮะพี่ผมเพื่อนผมน้องผมนะครับของพี่ของเพื่อนของน้องนะครับ นะฮะแต่ถ้าเห็นคนหล่อกว่ายอมครับยอมจริงๆครับ <laughs> มีความสุขทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ